เอ้ยบางแน่ล่ะต้นมะฮุงแมวเอ้ยสวนแม่ป้าเด้นี่ แม่นหลายคักมักไม้มักไหลเต็มอยู่
พี่น้อง ตาอันซ้อนพี่น้อง
เอ้ยซ้อนครับคุณน่ะ
บางทีบักฮวง
คุณกล้วยแม่กล้วยหอม
เป็นตะเงาจนหอดปลายกักเลยพี่น้องบักฮวงคุณ
คุณนะกล้วยหอม
หลายคัก หน่วยดกคัก
บ่มีคลิปลงเด้ คุณคงกล้วย
อยู่ทงอยู่ทาเนาะพี่น้องทงอยู่ทา
คุณห้างนกย่างให้เครื่องปอกล้วย
ไป สิพาพ่อพี่น้องมา ส้มสวนพี่น้อง
เวลามากันนะเป็นนั่นไง
สวน
คุณลุงไปใส่แม่ป้า
หมักฮุงสวนกล้วยเนาะ แค่พื้นที่บ่พอไรเลยพี่น้อง พื้นที่บ่พอไรเนาะสามารถปลูก ผักปลูก ไม้ปลูกมีได้หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง ขอคา พี่น้อง พุ่นนะกล้วยพี่น้องเอ้ยย่อยยำยางอยู่ จะเขี้ยกล้วยจะบีไง
คุณทุ่งหน้าคุณคุณน่ะ คุณแม่ขอยี่แม่
พื้นที่หน่อยๆเนาะพี่น้องแต่ว่า คันเขาหูจัก จัดสรรปลูกเนาะ พี่กล้วยพี่น้อง สองเขี้ยสามเขี้ยมีแต่เขี้ยใหญ่ๆ นี่ที่ไรเอ้ยกล้วยหอมพี่น้องเลย เพี่ย ต้นซ้อนครับ จะนอนกับแจเนาะ สิพาไปเบิ่งอีกเขี้ยหนึ่งพี่น้องพี่ พี่เขี้ยหนึ่ง นี่เขี้ยหนึ่งพี่น้องเขี้ยนี่ใกล้สุกใกล้สุกแล้ว กล้วยหอมเนาะ ต้นบ่สูงบ่ใหญ่ไปไหนเด้พี่น้องต้นต่ำๆนึงก็สวมหัวนี่ อันนี้เป็นต้นกระเจียวพี่น้อง ต้นกระเจียวกระเจียวบ้านเนาะ สั่งมาทางออนไลน์เนาะพี่น้อง เนี่ย มาปลูกเกิดดีดีพี่น้องนี่ ข้างใต้นี่เป็นกระปลากระเจียวเนาะ ข้างเทิงนี่เป็นปลากล้วย ข้างล่างนี่เป็นปลากระเจียวพี่น้องมีคามี หมักฮวง ปลูกแกมกันไปเนาะ อยู่ทงอยู่ทาเนาะพี่น้อง อันนี้บักเขียบ อันนั้นคอกไก่ เพียงแบบ ฟาร์มปิดเนาะพี่น้อง อยากหน่อไม้บ่ยากพี่น้องเอ้ยข้างหม้อไว้ ข้างหม้อไว้ซับหน่อไม้ต้มโลดเนาะอยู่กับหม่องกับข้างหน่อไม้เนาะ <laughs> อยากอยู่แบบนี่แหละพี่น้องอยู่แบบ พอเพียงจังซี่แหละเนาะ เป็นไงพี่น้องเอ้ย นอนหย่อนน้ำยางเห็นบ่ เพิ่นน่ะ เกิดไปคู่หม่องคู่บอลนอกก็ได้ เฮ้ย มาใหม่พี่น้องมันซ่อนครับ มันมองอย่างเลี้ยงปลาดุก ก็ได้ปนเนาะ แต่ว่า จักน้อยนี่ปลากล้วยแถวนี้เต็มไปเบิดเลยพี่น้องนี่ กล้วยโอ้ย กล้วยหลาย จะอยู่ครับพี่น้องเอ้ย ต้นคานะพี่น้อง งามครับกอคาก็ได้ เฮ้ย ฝากมาพี่เป็น ปลาเข่านะพี่น้อง บรรยากาศปลาเข่า นี่ ปลาเข่าปลากล้วยครับพี่น้องกำลังขยายพันธุ์ กล้วยครั้งขยายพันธุ์อีกประมาณ ปีหนึ่ง ปีสองปีนี่เต็มไปเบิดคู่สายเนาะพี่น้อง เนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงเนาะอยู่ในทงยุทธาเขา ปลูกบักฮุ่ง พริกบักเขือน้ำคู่ แท้ นี่พี่น้อง มีมันแก้ว ปลูกบักฮุ่ง มันเกี่ยวปลูกไว้น้ำคู่สาเนาะพี่น้อง ปลาเข่า นี่ใต้บริเวณรอบๆที่หน้าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มีเบิดทุกอย่างในสวนเพิ่น ค่ำมากก็หาใส่เบ็ดกินพี่น้องใส่เบ็ดใส่กลางเนาะแถวนี้ ใส่เบ็ดป่าใส่เบ็ดกบ
มันก็จุก ไม่นานจะไปกับต้นเงี้ย
อืม สาวอีสานมากปอวิถีแบบนี้
มากมากวิถีบ้างนอก
อืม วิถีแบบนี้อยู่แบบพอเพียงเนาะพี่น้องนี่ไม่ป่าเนาะหน้าไม่ป่า มากครับพี่น้องเด้อ
โอ้มีหอดปลูกมัน
สถานที่บ่หลายก็เฮ็ดได้เนาะ บ่ถึงไร
ป่า ป่า
อ่าสถานที่บ่ถึงไรเขาก็เฮ็ดได้พี่น้อง
ที่มันสายลับ
คันเฮาใจมากเนาะ
ปลูกตั้งแต่ตรงนะ
ตรงหน้าป่าเขา บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ยที่ทงจุฑาเนาะ สาวอีสานไป นี่มันแก้วมังกร แก้วมังกรกำลังเฮ็ดห่านเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่ ข้างบ้านเพิ่นนี่เป็นแก้วมังกรเนาะพี่น้อง ต้องเฮ็ดห่านให้เนาะ โอ้ยใช่มันแล้วขยันคัก ขยันคักพี่น้องเอ้ย ที่ซ้ำนี่มีวัตถุอย่าง บ่ได้ซื้อเพิ่นกินดอกพี่น้องต่อไปนี่ ปลาทั่วดินทั่วลิสงเพิ่นเนาะ งามคักพี่น้องเอ้ย กำลังเป็นดอกเนาะทั่วลิสง ปลูกวิธี อ่าที่ข้างๆบ้านเนาะพี่น้อง งามคัก กำลังสียัง ทั้งที่เป็นหมากกำลังสียังหากลงเป็นหมากเนาะพี่น้องเต้าออกดอกแล้ว ถั่วลิสงงามครับพี่น้อง นี่นะ
ดีแล้วเนี่ย ป้า
งามกระดาษสายสาร
ตักดีล่ะ แปดแล้วท่านหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดหวีพี่น้อง
เฮ้ยดีไงก็ได้
แปดศูนย์ เออ
บ่มันแก่กว่านี้ก่อน
ว่าไปหันละแจ้มาเอาดอก
วีวีวีนี่บ่ทันแก่เท่าวีนั่นเนาะ
อืมเออโอ้ยบางแรงงามครับพี่น้อง
พุ่นละ ตัวพุ่นแล้วมันแก่กว่านั้นเขา
บอกแม่นอยึดแต่มึงได้กินเออไปหันสักกัน
กล้วยอันนี้ เกียค่ะ
ให้เจ้าตัดกุละจังเอาไป
อืม
เกียค่ะเอาตัดเอาที่ไหนนี่เอาบ่
อืม
อืมให้มันนั่นนี่ก่อน
ตั้มได้มานี่
ให้มันให้มันแก่ก่อน
มันเทียมันบ่ได้ มันเทียบ่ได้ไปให้เด้
เออ
ตัดเอาโลด
อืมแก่เลยเนาะ
เอาว่า
ตัดเอาเดี๋ยวนี้
เอาแค่เดียว
เอาจังหวีก็ได้
เออนี่ล่ะเอาตัดเอาโลด
เอาวีเดียวก็พอ
เออหวีเดียวล่ะ
เอาวีนี่
แก่ละหวีเครื่องก็แก่ละนี่
เหลือแต่วีนี่ก็พอป้าพี่น้อง
อ่า
สาวอีสานคือมันซ้อนแต่ไม่ป้าก็ดี
<laughs>
ดีพี่น้อง
เดี๋ยวมานะแม่ป้ามีแนวใดโหลดเนาะ
ว่าใหญ่ยังก็ได้กินเบิ ด ยังยังได้กินเบิดพี่น้องเอ้ยที่มันดีค่ะ
กล้วยหอมใหญ่เนาะ
ตัดเอา
ให้แม่ป้ามาตัด
ตัดเอาวีเดียวนี่นะ
อืม
บ่อันตัดวีเดียวตัวนี้ป่ะ
จับจับเขี้ยว เอาแต่หวีนั่นล่ะ
เอาวีเดียว
เจ้าที่ตัดบ่เขี้ยวเลยบ่
เอาวีเดียว
จังได๋
ตัดเอาแต่วีนี่ก็พอเจ้าก็จงไว้ท่านี่นี่เจ้าตัดเอาเบิด
แม่นบ่ จับไว้จับไว้สายสารเจ้า จับไว้ดีๆให้ป้าเพิ่นตัด
เอาเออตัดต้นกล้วยบ่เย็น
บ่ตัดเขี้ยวแล้วเนาะ
เอาตัดเทียมันบ่
เออ
มันสิบ่
ตัดกล้วยกับตัดที่ล่ะเออ
บ่ถึกดอก
ตัดโลดตัดนี่ออกเพราะว่ามันก็เห็นต้นปงมาใหม่
บ่จังว่าตัดเอาเขี้ยวก่อน
นะ
เออตัดลงเลยนะ เฮ้ยจับบ่ไหวได้นี่
เอามาจับพอสิจับเขี้ยวไว้
เอาเอาจะไปจับไปก่อนที่ทาย ไปจับบ่ไหวดิ
เอา
เออพี่น้อง แม่ป้าจะเป็นผู้ตัด
ตัดลงดินซะก่อน
เออ ป้า โอ้โห อุ้ยหลายครับพี่น้อง คุณน่ะ
กล้วยหอมไง
กล้วยหอมไงพี่น้องคุณ
เดี๋ยวสิ สู้ด้วยป่ะ
ยางยางเด้ระวังยาง
อืม
อืมอืม
ยกมาพี่
ยางสีเสียเด้
หนังถึกเสียบป้า
ถ้าบอกเลยว่าแต่ว่าใส่ให้ตื่น
เอา
ปื้อพี่น้อง
ใส่ให้ตื่นยังออก
เบิ่งแน่พุ่นน่ะ
ไงนะพี่น้อง
<laughs> ป้า เธอเธอเอาวางโฮมเป็นหยัง
หน่วยมันบ่
อืม ยันถึกหน่อยเอานี่แค่เอา อืม เอ้ยหวีใหญ่ค่ะพี่น้อง มาหาแม่ป้าอยากหยังก็ได้กิน อยากกินกล้วยก็ได้กินอยากกินปลาก็ได้กินพี่น้องหมูหุ่งก็ได้กินเอ้ยแต่ว่าแต่อยาก
แต่เขาเฮ็ดดีดีก็เฮ็ดกล้วยขายไหม
มือ เสี้ยนเขาเนาะ
แต่ใบมันสิตก
ที่น้องสิ นะ
เอาตัดเอาอีก มันบ่ขาด
แม่สิหัก
เอาจะเสียขนาด
วีเดี๋ยวกินมาเวิดพี่น้องใหญ่คัก
น่า
อืมป้าพี่น้อง
อุ้ยหนักครับตัวละ
นี่น่ะ
ไงเลย หนักหนัก
เออนี่แหละแม่ป้าเต้นเพิ่นดีคักพี่น้อง <laughs> เอาเฮ็ดอ่อนเบิด อืม
ได้พันมาใส่
ท่านไม่ไม่แก่
อืม
อืมเอาพัดอ่อนเบิดเออ
ไม่เกี่ยวอะไรล่ะ
นี่สาวอีสานเอาวีนี่แหละพี่น้องวีใหญ่กว่าหมู่
อืม จักแม่ป้าจะให้พี่ได้ดอกเนี่ยขาย
เออเอาโลดเอาโลด
เดี๋ยวเอาแล้ว
เอาโลดเอาไปยังไงก็เอาไปโลด
ไม่ได้พี่น้องสาวอีสานจะวีนี่สัตว์วีใหญ่กว่าหมู่ อืม
เอาโลดเอา
อืม
เอามีถุงใส่เลยบอก
อืมเนาะ
เปลี่ยนเอาบ่เป็นหยัง
พูดพี่น้อง มีจำนวนงามตัดออกแล้วเนาะได้กล้วยสิพากันกลับพี่น้องบ้านสาวอีสานได้กล้วยเอาถุงหนึงแล้วบอกไงเอาวิไงก็มูเลย
เออพี่ หวีใหญ่กว่าหมู่ได้พี่น้องบ่หวีน้อยเด้เอาหวีใหญ่แม่ป้าบ่ได้กิน
<laughs> ต้องหวีบอกไงเลย <laughs> ซ้ำสองหวีตัวหวีบอกไงหนึ่ง
ได้สองหวีเด้ได้สองหวีได้พี่น้อง
เดี๋ยว
ทำสองหวีละ
เดี๋ยวกับสาวอีสานก็มีมีสารกับสาวอีสานจะพากันกลับก่อนเนาะเอาขอบคุณแม่ป้าหลายๆเด้อที่ตัดกล้วยให้แล้วเป็นของฝากเนาะ ขอบคุณหลายๆนี่แม่ป้าครับแม่ป้าผมเนาะพี่สาวเนาะเดี๋ยวนุ่มอีสานกับสาวอีสานที่ขอตัวกันกลับกันพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพอกันใหม่
เออเบิ่งแน่พี่น้อง
คลิปนี้พอกันกลับก่อน